ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาการประชุมแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญนานาชาติ หรืองาน CIEP ครั้งที่ 22 ซึ่งเป็นงานพบปะแลกเปลี่ยนทางบุคลากรที่ใหญ่ที่สุดของจีน ได้จัดขึ้นที่นครเซี่ยงไฮ้ งาน CIEP ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นเวลา 2 วัน ประกอบด้วย 32 การประชุมย่อย และ 48 กิจกรรมแลกเปลี่ยนทางบุคลากร ผู้เชี่ยวชาญจากกว่า 120 ประเทศและเขตแคว้น จำนวนกว่า 1,300 คน ได้เข้าร่วมพิธีเปิดงาน งาน CIEP เริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ปี 2001 ถึงปัจจุบันรวมแล้ว 22 ครั้ง ตัวเลขสถิติแสดงว่างาน CIEP ปีนี้ดึงดูดองค์กรมืออาชีพจากกว่า 40 ประเทศและเขตแคว้นมาเข้าร่วม ทั้งจากอังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย รัสเซีย ยูเครน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ เป็นต้น งาน CIEP ที่ดำเนินมาถึง 22 ครั้ง ได้ดึงดูดผู้เชี่ยวชาญ นักศึกษาที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ และบุคลากรเทคโนโลยีเฉพาะด้านเข้าร่วม จำนวนกว่า 35,000 คน และมีกว่า 10,000 โครงการ